ดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับวันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของเรื่องการตีบอสเกริวนะครับตียังไงให้ได้ 50M นะครับ ด้วยฮีโร่สายฟรีนะครับ หลักๆแล้วที่เราใช้มันก็จะมีอยู่ เดี๋ยวนะครับ ก็มีเนี่ยครับ3ตัวนะครับหน้ากากหวานบีดคิง แล้วก็โซนิกนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นตัวไปตายดาบหน้าครับก็จะมีด็อกเตอร์จีนัท
必要性がないと思っているボンクラどもに。
มุเมงนี่แล้วแต่เรานะครับอัพเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เลย แต่อย่างน้อยต้องมีไม่ยอดท้อนะครับ แล้วก็ เอาราชาน่านฟ้าไป buff ครับ แค่นี้ครับสังเกตนะครับราชาน่านฟ้ากับมุเมงพี่ไม่ได้อัพเท่าไหร่นะครับเอาไปยืนตายเฉยๆครับแต่อันนี้ด็อกเตอร์จินัทจริงๆก็ยืนตายนะครับแต่ว่าพอดีต้องใช้ครับก็เลยอัพไปบ้าง เดี๋ยวมาดู เซตของที่ใส่นะครับตัวไหนใส่อะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของการ์ดเลยนะครับ อย่างของหน้ากากหวานให้ใส่เป็นเซตป่าเถื่อนนะครับไอจุดนี้พี่เคยทำคลิปไปทีหนึ่งแล้วครับอันนี้พี่ต้องขออภัยด้วยนะครับว่า ในส่วนนี้เซตที่มันใช้ได้จริงๆมีแค่เซตป่าเถื่อนตัวเดียวนะครับอัศวินใช้ไม่ได้ผลนะครับ อันนี้พี่ก็ลบคลิปเก่าไปแล้วนะครับแก้ไขให้ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนโซนิกก็ถ้าพี่แนะนำเป็นเซตมาเฟียครับเพราะเราฟันธรรมดาค่อนข้างเยอะกว่านะครับ บางคนอาจจะบอกว่าใช้ชุดสูทแต่บางทีมันจะถ้าเราเล่น auto ครับมันจะเล่นค่อนข้างยากนะแล้วพี่มองว่าถ้าหลังๆ damage เราสูงครับมาเฟียมันจะฟันได้แรงกว่านะ เราไปต่อกันเลยครับที่ บีดคิงพี่ก็ใช้เป็นเซตมาเฟียนะครับเพราะว่าออกไปตามโจมตีครับ เซตก็ตามนี้จะแรงมากแรงน้อยแล้วแต่ของที่น้องใส่ด้วยนะครับอันนี้ ส่วนแนวหน้าทั้งหมดใส่เป็นเซตสูตรอะไรก็ได้ครับเพราะยังไงโดนทีเดียวก็ตายอยู่แล้วนะครับ
遺伝子を残す資格はない。
มูเมงก็เป็นสูตรนะครับ
無面ヒーロー
ราชาน่านฟ้าก็สูตรเหมือนกันนะครับ <laughs> สูตรไม่จำเป็นต้องเซตอะไรหรูครับคือเน้นไม่ให้สะท้อน damage กลับไปที่บอส ครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปตีกันเลยครับงานนี้ก็ได้ถึงรอบที่2ของพี่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปตีบอสกิลเดี๋ยวทำไมมันค้างๆวะอีกแหละ เดี๋ยวมารีวิวที่ไรมันชอบค้างทุกทีเดี๋ยวไป เราก็ไปตีบอสกิลกันดูนะครับ ว่าเราจะตีได้ไหม เมื่อเช้าพี่ตีไปแล้วอยู่ที่26นะครับตีทีก็น่าจะถึงแล้วละครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตียังไง ก็จัดทีมตามนี้เลยนะครับส่วนเรื่อง speed แนะนำให้ มูเมงออกก่อนนะครับจะได้ไป buff กระหน่ำให้หน้ากากหวานนะครับใน turn แรกนะครับ แล้วโซนิกจริงๆเนี่ย ถ้าให้ดีที่สุดก็คือใช่ครับออกลองจากมูเมงนะครับจะดีที่สุดครับเพราะว่าจะได้ตีบทขยี้นำร่องไปก่อนแต่ turn แรกหน้ากากหวานเราจะ ได้ buff เพิ่มความเร็วของมูเมงครับก็อาจจะออกไปก่อนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนบีดคิงให้ออกเป็นตัว หลังจากไอ้3ตัวนี้ครับก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับตียังไง ถ้าเซตแบบนี้สามารถ auto ได้นะครับ พี่ก็เปิด auto เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีการ ใช้ ulti บางช่วงจังหวะนะครับอันนี้เราก็ใช้ปกติไปเลยนะครับ เห็นนะครับมันจะติดขึ้นคำว่าอื่นๆครับถ้าใช้เซตป่าเถื่อนนะครับสำหรับหน้ากากหวาน
ジャスティスクラッシュ。
ที่ให้ตีที่ให้โซนิกออกก่อนเพราะว่ามันจะได้ตีติด บทขยี้นะครับแต่ turn แรก มันได้ skill buff ของมุ้งเมงไหมครับหน้ากากหวานเขาก็เลยออกก่อนครับอันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ นี่ก็ใช้ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ ครับ อย่างขึ้น turn 4เราก็สามารถให้โซนิก ulti ได้นะครับพอเราเปิดก่อนนะครับบทขยี้มันจะหายต้น turn นะครับแต่เราให้โซนิกออกก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอบทขยี้หายเราก็สามารถตีต่อได้เลยนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับอันนี้ ส่วนแบบ ที่เห็นว่าลูกพลังมันได้เยอะโดยไม่ใส่ชุดสูทเพราะว่า ต้องดูก่อนนะครับว่าตัวโซนิกที่ครับมัน4ดาวแล้วครับเวลาเคลื่อนไหวมันจะได้ค่าจิตลบเพิ่มนะครับ ทั้ง3ตัวนี้มันเป็น4ดาวหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ พอตีติดบทขยี้มันจะหายต้น turn เลยนะครับ เราก็ตีติดใหม่ได้ครับอันนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ เราก็จะเหลือพลังพอนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ชุดสูทนะครับถ้าเราเป็น ตัวละครที่เรามีทั้งหมดเป็น4ดาวหมดแล้วครับเวลาเคลื่อนไหวมันจะได้ค่าจิตลบเพิ่มนะครับมันก็ทำให้ ค่าลูกพลังไฟเราพอนะครับ ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าได้ damage เท่าไหร่ เห็นไหมครับ 30M เลยนะครับ เป็นไงครับคลิปนี้ก็น่าจะให้ความรู้ใครหลายๆคนนะครับในการตีบอสว่าเราสามารถใช้ฮีโร่สายฟรีในการตีบอสให้ถึง 50M ได้นะครับภายใน3ครั้งเนี่ยครับ มันขึ้นอยู่กับการอัพแล้วด้วยครับคือฮีโร่เนี่ยใช้เซตนี้ได้เลย ส่วนจะแรงมากแรงน้อยขึ้นอยู่กับการอัพของเรานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครจะให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่ก็คอยเข้ามาอ่านคอมเมนต์อยู่เรื่อยๆอยู่แล้วครับ ยังไงวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ นี่นะครับ 50M ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ